ลุยกันฮะกับ Battle Royale หนึ่งร้อยห้าสิบ คนจาก Call of Duty ครับทุกคน ลุย สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับ วันนี้ท่านในเกมที่ไม่ได้เล่นมานานมากนะฮะสำหรับ Call of Duty Modern Warfare แต่ว่าวันนี้ฮะเราจะมาเล่นในส่วนของ Call of Duty Warzone หรือว่าเป็น Battle Royale ที่ตอนนี้น่าจะเปิดฟรีเล่นทุกคนแล้วล่ะ เพราะว่าอันนี้ผมเล่นก่อน เพราะว่าผมมีตัวเกมนะฮะ เล่นก่อนได้เล่นประมาณสี่ทุ่มอัปเดตประมาณสี่ทุ่มนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีเนี่ยก็จะให้เล่นประมาณตีสองซึ่งตอนนี้ที่ผมลงคลิปคงได้เล่นกันทุกคนแล้วล่ะนะครับ ก็โหลดโหลดเล่นฟรีเลยนะไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เกมนี้เกมฟรีนะครับ Warzone นี่ฮะอ๋อมี training ด้วยเหรอฮะ ไม่ train ได้ไหมอ๋อต้อง train เหรออ๋อได้ได้ได้ train ก็ได้ครับ ว้าวไม่เล่นนานมาก อะไรมันให้เก็บ
Tie the armor into your vest.
อ๋อมี armor ด้วยเหรอครับ อันนี้กระสุน ว้าวอียังนี่กดสี่ use armor อุ้ย อุ้ยใส่เกราะเท่จัง ต้องใส่เกราะให้ครบเหรอ อ๋อ แบบใส่เกราะเข้าไปในใน vest ครับ อุ้ย อันนี้ดูดี แล้ว อ๋อ จะมีเกราะเหรอฮะ อ๋อ เป็นช่องเห็นไหมทางซ้ายฮะ ซ้ายล่าง
Proceed to the next area.
อ๋อ ใส่เกราะ อ๋อ จะมีเลือดแล้วก็ใส่เกราะเอา
Hit all the targets.
อันนี้คือ เก็บมายิง โอเคครับ แล้วไงต่อ
Proper job, well done.
โอเคฮะวิ่งได้เหมือนปกติเลยครับ
Switch to your rifle. The targets while mounted.
อ๋อ ถ้ามันมีเกราะแล้วมันจะไม่ โอ้ มันจะไม่ อ๋อ มันจะมีตอนยิง แล้วเกราะแตกครับทุกคน
Listen for the sound of the armor breaking. Well done,
ว้าว
team.
โอ้ มีสอนนะ อันนี้ก็มาดูเบื้องต้นกันแล้วฮะอ๋อ ping ได้
Job, well done. Vendor here if you need equipment.
อ๋อ กด
Find and accept the contract.
M แล้ว ping แล้วมันจะเป็นจุดบอกใน map เลย อ๋อ โอเค
Spot on.
โอเค loot box อ๋อ มี loot box งี้ฮะ อุ้ยเจ๋ง
Move to the next location.
ลูกซองมาแล้วกันนะ อ๋อ ก็เหมือนเล่นเกม Battle Royale ทั่วไปนะทุกคน อ่ะซื้อ อ่ะซื้อแล้วครับ
Nicely done. Now,
กด X อ๋อ กด X เพื่อปาแล้วจะ drop ของลงมาครับ อ๋อ นี่คือทุกคนมาดูผมนี่คือเรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะ <laughs> ผมว่าทุกคนต้อง train แหละนะฮะ ถ้าใครจะเล่นเกมนี้นะฮะ โอเค แต่ภาพ
loadout drops allow you to select a full loadout.
สวยดีอ๋อ เลือก loadout อ๋อ loadout ที่เรามีใช่ไหม
A loadout drop is the only way to get perks
ใช่ป่าวะ เออใช่เนี่ย loadout ที่เรามีครับ นี่ไง
Warzone Battle Royale.
อ๋อ เป็น loadout ที่ผมเล่นไว้อะไรอย่างนี้ อ๋อ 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 มี left at เป็นการ tag นะฮะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ โอเคฮะ แค่กด กดทีเดียวเลยนะฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องคลิกซ้ายคลิกขวานะฮะ
For your team.
drop item ให้เพื่อนได้ เอากด tab เนี่ย drop ให้แล้วเพื่อนเอาไป
This is called teamwork.
อ่ะ drop ตังค์ให้เพื่อน
Be careful with teamwork. You might win.
drop กระสุน อ๋อ โอเคครับ แต่ก็ต้องเก็บแหละ นะฮะ
Well done, mate.
โอเค
Sprint to extraction. Next job's waiting.
งานต่อไปรออยู่ ไปครับ น่าจะได้ลุยของจริงแล้วล่ะนะฮะเฮ้ย
Done and done.
ฉากดูดีด้วยนะครับแหมอ๋อ reward อ๋อได้ได้รางวัลกูเจอห้องแล้ว โอ้โหร้อยห้าสิบคน เอ้ยทำไมมีเลเวลหนึ่งกันเยอะจังวะ อ๋อ น่าจะโหลดอยู่นะครับ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นคนที่มีเกมเท่านั้นนะครับ ไม่ไม่ใช่คนที่เล่นฟรีนะครับ ตอนนี้นะครับ มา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 โอ้โหร้อยห้าสิบคนโคตรเยอะเลยครับ โอ้โห Battle Royale มันแน่นอนฮะคราวนี้บอกเลย เดี๋ยวผมลงไปแป๊บเดียวตาย <laughs> แล้วห้องไม่ครบนี่ ไม่เริ่มด้วยนะ เออ ดูดิ ไม่ร้อยห้าสิบไม่เริ่มนะครับ โอ้โห คือไม่แบบร้อยสี่สิบร้อยสามสิบไปไม่ไปนะฮะต้องร้อยห้าสิบเท่านั้นครับ โอ้โห อ่า มาแล้วฮะ พร้อมลุย งอกับเพื่อนเราที่เป็นตัวเดิมหมดเลย มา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  โอ้เพื่อนเราเลเวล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 เยอะมากครับผมโอ้ไม่ได้เล่นเลยนะฮะแม่มาแล้วฮะ ลุยกันฮะกับ Battle Royale หนึ่งร้อยห้าสิบ คนจาก Call of Duty ครับทุกคน ลุย เฮ้ย ดูดีจัดจัด เฮ้ย มีฉากด้วย ไปไปแต่งชุดเหมือนกันเป๊ะเลย โอ้โหที่โอ้โหเหมือนเหมือนกันไปปะวะโทษที อ่าไปไปไปแล้วเราโดดเลยเหรอ อ๋อเป็นเป็นท่าเป็นท่าเป็นท่า
Battle Royale.
Battle Royale ครับ
Mark a drop point for your team. You'll lead them in.
โอ้ยเอาวงนี่คือวงมาเลยเหรอ
Gas is closing on your position. Suggest you get moving.
เราจะไปไหนกันน่ะ เอ้า
Contact.
แล้วผมมากดโดดเฉยเลย บ้าเอ้ย ติ๊ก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 อ่ะเนี่ยเนี่ยเพื่อนติ๊กเพื่อนติ๊กแล้วเพื่อนติ๊กแล้วอ่ะโอเค
There.
เฮ้ยแล้วบ้าเอ้ยโอ้โหแล้วผมลงมา โอเคเพื่อนลงมาที่เดียวกันนะฮะตอนนี้ โอเค โอ้โห โอเคเราลงมาตรงไหนฮะเอาลงมาตรงไหนไม่รู้ฮะตอนนี้ แต่คือคือคนยิงกันแล้วฮะตอนนี้ โอเคผมผมเข้าห้องเล็กก่อน ฮะ
Eliminate all targets in the A O.
โอเคฮะเข้าก่อนเจอลูกซองครับเฮ้ยประตูเปิดได้ไงอ่ะอ๋อผมน่าจะกดไปโดนโทษที โอเค armor plate ฮะ SCAR โอเค SCAR มาก่อนฮะแล้วก็ปืนพกออกไป โอเคคือเรามีปืนก่อนเลยนะคือปืนพกนะฮะทุกคน เดี๋ยวใส่ใส่กอก่อน โอเค โอ้เราต้องใส่เองด้วยนะอ๋อใส่เดียวเต็มเลยโอเค เหมือนจะมีคนแล้วเหมือนเหมือน
Mark out, moving.
lag ๆด้วยนะฮะ คือบอกเลยผม lag มากครับโอ้โห warp วิ่งแล้ว warp ตายบอกเลยผมตายแน่นอนสภาพนี้เปิดกล่องอ๋อไม่ใช่กล่องนะทุกทีมันมีของเฮ้ยมีคนมีคนเหรอ เหมือนจะมีคนฮะเหมือนจะมีคนข้างหน้าครับทุกคนแล้วผมหาทางออกไม่เจอฮะผมหาทางออกทางออกทางออกอยู่ไหนเพื่อนยิงกันแล้วเพื่อนยิงกันแล้ว ทางออกอยู่ไหนวะทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ไง อยู่ไหนวะ ดาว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 ตาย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 หนึ่งตัวตายหนึ่งตัว reload สิวะเพื่อนข้างในหนึ่งตัวข้างในหนึ่งตัวเออเออ reload ช้าเหลือเกิน ไปไหนแล้วเอ้าโดนเห รอ
If you see the armor, I'll take it.
เอาลูกซองมาก่อนไหม ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ เออตายหนึ่งเอาเพื่อนเราเองโทษทีเพื่อนนี่มันเก็บอย่างเร็วเลยอะ
Objectives updated. Move to the next location.
โอ้โหเพื่อนเพื่อนไม่ไม่แบบอ๋อเพิ่มเกาะได้ใช่ไหมนี่ไงอึ๊บเออแม้ว่าจะแหลกๆไปหน่อยแต่ก็โอเคครับยิงได้อยู่ เฮ้ยแต่ผมก็ไม่ได้แหลกมากนะ ถือว่าโอเคแหละครับโอ้มีคนยิงกันฮะมีคนยิงกันครับทุกคน มีคนยิงครับโอเค เฮ้ยข้างหลังข้างหลังยิงมาข้างหลังยิงมาช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน ดาวครับมีอีกไหม โอ้ยเพื่อนปาระเบิดไฟทำไมเนี่ย เออนี่ปืนอะไรอ๋อกระบอกนี้ก็ได้ฮะ โอเค ให้มันมีให้มันมีให้มันมีกล้องหน่อย โอเค reload อึ๊บอืม no scope เฮ้ย นั่นคนปะวะอ๋อนั่นนั่นไอ้นี่ฮะโทษที <laughs> นึกว่าคน เพื่อนวิ่งอยู่ เพื่อนเราวิ่งไกลมาก เพื่อนยิงกันอยู่ฮะ
I see movement.
ศัตรูครับ นั่นคือศัตรูครับนั่นคือศัตรูครับทุกคน
Contact. Contact.
เพื่อนยังยิงได้อยู่ฮะ ดาว reload เพื่อนเร็วเออ อันนี้คืออะไรวะอ๋อซีเคลเหรอ สุดยอดปืน up เลย เอ็ม สิบสาม ผมเอา เอ็ม สิบสาม ไหม นี่ Pistol Ammo โอเคก็บอกเมื่อกี้แหละกระสุนเยอะๆโหเพื่อนโอ้ปืนเต็มเลยอะ มี อาร์ พี จี ด้วยเหรอครับ คือสกานี่คือปืนกากเลยใช่ไหมโอ้ยโอ้ย โอ้ยมีคนยิง มีคนยิงเพื่อนเรา
Contact.
บ้าเอ้ยเพื่อนดาวไปแล้ว อุ้ยสองตัวโอ้โหเยอะมากเยอะมาก อ๋อมันเป็นจุด ยึดเหรอครับอ้าว Prisoner of War Zone อ้าว คือโดนคือโดนยิงตายแล้วจะโดนจับมาเหรอครับ
Welcome to the Gulag.
อ้าว
If you survive, you earn your freedom.
แล้วคือเราต้องออกจากที่นี่เหรออ้าวอะไรเนี่ยอ้าวมันมีมันด้วยเหรอครับทุกคน
Pay attention, you'll be out there soon. Win this fight and you return to the front line.
ถ้าเกิดชนะอ๋อถ้าเกิด
If you lose, you're done here.
ชนะคุณจะกลับไปที่ไฟท์อ๋อโอเค
You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
โอเค
Back to the front line.
อ้าวฆ่าได้อ๋อมันเป็นการกลับ
You've earned.
เฮ้ย เฮ้ยเท่จังวะ เฮ้ยเป็นระบบการกลับการกลับมาที่จุดเกิดแบบเท่ๆครับทุกคน เฮ้ยมีปืนตรงนี้เอามา โอเค โอเคตอนนี้ผมเก็บทุกอย่างแล้วคือผมเจอแล้วผมเก็บแล้วครับตอนนี้
Lethal, over here.
อุ้ยมีปืนอะไรไม่รู้เพื่อนติ๊กอยู่ข้างบนโอเคเพื่อนรับทราบโรเจอร์แดด โอเคโอเคนี่คือเขาเอาด่านในเกมนี้มารวมกันทั้งหมดเลยนะ ขึ้นหาเพื่อนก่อนครับ
I see movement.
เพื่อนหลุดเพื่อนหลุดเพื่อนตายครับหนึ่งคน มี ซี โฟ ฮะ กับกระสุน <laughs> กระสุนโคตรน้อยเลย กระสุนผมดิ โอ้เพื่อน
I need mid-caliber.
อันนี้เป็นคาลิเบอร์มีกระสุนบอ แบ่งให้หน่อยได้ไหมครับมีไหมฮัลโหล ไม่ได้จะ drop drop เป็นป่ะไม่ไม่มี <laughs> มีการบอกสายหน้าบอกไม่มีครับไม่มีโทษที โอเคตอนนี้คือเพื่อนเราก็ไม่กล้าออกนะฮะถ้าเป็นผมผมก็ไม่ออกฮะ <laughs> เป็นผมก็ไม่ออกครับ
Okay, we're inside. Scan for movement.
โอเคเราอยู่ข้างในแล้วครับต้องสแกนดู movement นะฮะว่าจะมีคนมาหรือเปล่านะฮะตอนนี้ปุ๊ดเอ้ามีข้างหน้าเหรอ เอ้า เพื่อน
We lost that one, but we'll come back stronger next time.
ตาย หมดได้อันดับที่หกครับว้าว โอ้ยมันอยู่นะมันอยู่นะครับ เฮ้ยมันอยู่นะผมว่าอีกสักเกมไหมเอออีกสักเกม <laughs> เฮ้ยสักเกมชอบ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 มันดีมันดี มา มันจะมีฉากนี้ทุกเกมเลยปะ บอกนะว่าเราต้องไปดูฉากไอ อ๋อเหมือนเดิมเป๊ะฮะอ๋อจะเปลี่ยน เฮ้ยเพื่อนเราเป็น โค้ดหมดเลยนี่มัน นี่มันสายเปย์ซีซั่นสองแน่ๆเลยโอ้ชุดเท่เพื่อนปืนก็มีระเบิดก็มีอ่ะไปตามหาทำไมวะ เออ ผมไม่กล้าโดดอ่ะไม่รู้จะตายหรือเปล่าไงเพื่อนลงไปแล้วฮะ แล้วก็มีเพื่อนครับมีเพื่อนลงไปก่อนฮะโอเค ฮึบโอเค อ่าโอเค อ่าได้ปืนแล้วครับมา
Eliminate all targets in the A O.
นะครับผมเอาเพื่อนเราเองอ่าทุกคนมาลงที่เดียวกันฮะโอ้โหเรียกว่าใจถึงใจกันนะใจถึงใจกันเลยวะ โอเคฮะอ่าฮะฮะเอาเก็บปืนโอ้โหเก็บไวเกินไปโอเคเอามาซื้อหมดแล้วอุ้ย อุ้ยเพื่อนเอางี้เลยเหรอ โอ้มาจากไหนอะ กำลังคุยเพลินๆดีนะผมมีทำไมผมไม่มีก่อนผมตายนะฮะผมบอกเลยเย้ยเพื่อนอุ้ย มันเงียบมันไม่มีเสียงอะไรเลยอะ ดูดิ โอ้แล้วหนียังไงอะ โอ้โหว่าแล้วครับแล้วแล้วจะเป็นไงต่อ แล้วก็สู้แน่ๆแล้วอ่านะ กลับสู่แมปไง
Fight to earn redeployment. You win this fight and you return to the front line.
เอาสรุปเพื่อนตายหมด เลยเอาแล้วลูกซองโอ้โห
But if you lose, you're done here.
ลูกซองด้วยนะ
You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
โอเคเรียบร้อยตาย
Back to the front line.
สุดยอด ครับ
You've earned it.
แล้วเราก็ได้กลับใช่ไหม แล้วเพื่อนเราตายหมดเลยเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเพื่อนเราจะตายหมดเลยแล้วผมเกิดไหนเนี่ยเพื่อนกำลังเกิดครับ โอ้มีคนด้วยครับ กูตายโอเคลงมาเก็บของก่อนฮะ โอเค เจอสกงสกาอะไรมาไม่รู้ว่าตอนเนี้ยผมได้หมดแล้วตอนเนี้ย ต้องผมว่าผมต้องลงแล้วล่ะ โอเคฮะโอเคฮะลงฮะต้องไปครับ โอเคเราไปกันต่อฮะ มีเสียงคนเดินอยู่ข้างบนครับ มีเสียงคนวิ่งอยู่ข้างบนเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอยู่ เจอตังทำไมอะทำอะไรได้เนี่ยตังเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยตอนนี้ไม่มีใครฟาร์ม ถือเป็นเรื่องดีครับ แต่ตรงนี้มีคนครับ นั่นไงละฮะผมเห็นคนละ
Enemy!
ดาวครับ อืม อ่ะฟาร์มเบิร์ด อุ้ยเพื่อนใจเย็น นอนก่อนครับโอ้ยเอาได้เอาได้คิวเฉยเลย โดนสปอตว่ะ บ้าเอ้ยอยากจะเก็บของอ่ะ อุ้ยไอ้ยา โอ้ my god โอ้ my god ได้ของครับเจอของแต่เก็บไม่ได้ฮะตอนนี้ เดี๋ยวฮิวเลือดตัวเองก่อนฮะ ลงล่างครับโอเคอุ้ยจูอุ้ยอุ้ยอย่ายิงโดนอีกนะเพื่อนเนาะ โอเคได้เกาะแล้วครับโอ้ยยา เจอเกาะพอดีครับเธอมาได้ทันเวลาได้อันเดียวด้วยนะฮะ โอเคครับเราใกล้ถึงเพื่อนแล้วนะ มีคนหรือเปล่าฮะ โอเคตรงนี้มีของฮะมีของก็เก็บของหน่อยเร็ว ไม่เอากระบอกนี้เออกระบอกนี้มา ส่วนนี้ผมผมเอาเป็นกระบอกนี้กันฮะน่าจะได้ระยะใกล้มากกว่า sniper ฮะได้กระสุนมาฮะแต่ไม่มีปืนใช้โอ้ armor plate ครับโอ้ของดีจากสวรรค์มากครับ
Got a loadout closing in.
โหลด armor drop นี้เหรอ
Relocating the safe zone.
อันนี้มีของฮะ มีกล่องยังไม่เปิดได้ยินเสียงอยู่ ปิดติดอะไรเนี่ย เฮ้ยได้ปืนน่าได้ปืนดีๆแล้วมา อยู่ไหนวะเพื่อนเฮ้ยผมว่าหนีก่อนดีกว่าผมว่าหนีก่อนดีกว่า location เราไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้ยจ้าว้าจ้าว้าวว้าว เอาเพื่อน down เพื่อนตายเลยฮะ โถเอ้ย เรารวมตัวกับเพื่อนก่อนไหม ขึ้นบนได้ไหมขึ้นบนนี้ดีกว่าฮะ เฮ้ยข้างหน้านั่นคนปะวะอ๋อไม่ใช่นะต้นไม้โอเคขึ้นบนฮะขึ้นบนก่อนครับ ผมว่าแล้วว่าจุดนี้ต้องโดนครับ โอเคดาวครับ reload อึ๊บ อึ๊บโอเคตายหนึ่งครับ
Enemy!
โอเค reload อึ๊บ
Going this way.
ได้อยู่เพื่อนอึ๊บ มีคนจะขึ้นมาหาผม ตายครับ เอาเหรอเพื่อนฮะ เฮ้ยอันนี้ปืนดีว่ะ โอเคขอหน่อยแล้วกันนะ เออเอา เอ เค แล้วกัน
Run! Get to the zone!
เราต้องไปที่โซนแล้วอ่ะ เดี๋ยวใส่กอก่อนปึ๊บมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยยาอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
Damn it!
กูโดนอะไรวะ ไวมากอะไรวะไม่ทันอะไรเลย เพื่อนชุบหน่อยชุบหน่อยเร็ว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  ชุบสิเอาเพื่อนชุบไม่เป็นเหรอ เพื่อนชุบเร็วอ๋อเพื่อนบอกให้เข้ามาข้างใน กำลังเก็บของเลยผมไอ้บ้าเอ้ยเกือบตายฮะขอบคุณมากเพื่อน Thank you teacher how you today มาก โอเคยัดเกาะเข้าไปฮะ โอเคฮะ ใกล้แล้วครับ โอเคตายฮะ โอเค โอเคเพื่อนเก็บหมดละ โอเคเหมือนจะมีมีอีกตี้นะฮะโอเคโอเคโอเคมีคนยิงกันอยู่ครับ โอ้ยเพื่อนใจเย็น เฮ้ยอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะระเบิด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 เพื่อนกลับก่อน โอ้เสียงระเบิดใหญ่มากครับคือตอนนี้ฟังไม่รู้เรื่องแล้วฮะ โอเค บ้าเอ้ยเพื่อน มานี่สิเพื่อนนะ
Deep breath, you'll be okay.
ชุบก่อนโอ้ยควันมาแล้ว ควันมาแล้วโอเค วิ่งครับวิ่งทะลุควันฮะตอนนี้ โอเค
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
ผมกำลังมองครับผมมีศัตรูวิ่งเข้ามาฮะแต่ฝั่งนู้นน่าจะมีครับ โอเคเกาะเราไม่มีแล้วตอนนี้เกาะเราหมดแล้วครับตอนนี้
Gas is inbound.
ป่าเอ้ยต้องไปแล้วฮะ เกาะอยู่บนสุดครับ ใช่ไหมผมว่าใช่เพื่อน นี่ไง เออช่างมันเถอะฮะตอนนี้ต้องไปก่อนแล้วฮะ
Run! Get to the zone!
โอเคเข้าโซนก่อนครับโหแล้วโซนนี้เป็นโซนที่โคตรอันตรายฮะเพราะว่า เหนือต้นไม้ครับตอนนี้ เป็นมีกล้องไกลครับตอนนี้เพื่อนก็ระวังหลังนะฮะเพื่อนพยายามไม่วิ่งก่อนนะฮะตอนนี้ เพื่อนวางเคมอไว้ด้วยฮะ คือเหมือนเราจะได้เปรียบนะแต่เราก็เสียเปรียบครับเพราะว่าเราโดนตีทุกทางฮะ มียิงกันในเมืองครับตอนนี้
Got gas inbound.
วงโอ้วงไกลมากครับ
Safe zone relocated.
ผมเอากดข้างหน้าไว้ก่อนฮะผมเสียวไอ้พวกฝั่งนี้มาฮะ นั่นหรือเปล่า
Moving here. This is our last. Contact.
โอเคผมเห็นคนละ มีทางอื่นยิงมาแน่ๆเลยอะ โอเคฮะว่าแล้วเพื่อนไม่ไหวต้องถอยมาแล้วครับ โอ้ยโดนยิงอ่ะว้า my god ช่วยเพื่อนไม่ได้อ่ะมันช่วย
Wait.
ช่วยไม่ได้อ่ะ อ๋อ my god ต้องไปแล้วอ่ะทิ้งเพื่อนแล้วครับตอนนี้ เพื่อนเราไม่สามารถช่วยนายมันเรียบร้อยครับมันเอาเพื่อนเราแล้วครับ ต้องวิ่งเข้าแล้วครับคือวงไกลมากครับตอนนี้ โอ้ my god จะมีของ drop อีกเหรอ อ๋อเพื่อนกำลังกลับมาเหรอ อ๋อมีของฮะ ซื้อเกาะได้ไหม อ๋อซื้อของได้ด้วยโอเค อ๋อนี่ไงซื้อซื้อใส่ได้เนี่ย มันซื้อได้นี่หว่าแต่ผมไม่ได้ซื้อ อ่า my fucking god ลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย อันไหนวะ เออช่างมันเถอะโอ้ยโอ้ยโอ้ไปแล้วครับเพื่อน ตายวงครับผมโอ้โห เออ <laughs> อุตส่าห์จะไปช่วยเพื่อนไม่เป็นไรฮะโอเคที่สิบห้าครับ โอ้คือเมื่อกี้แบบมันขึ้นแบบเหมือนแปลว่าแปลว่าเอาตังค์ซื้อเพื่อนกลับมาได้ครับไม่เป็นไรนี่ถือว่าเป็นแมตช์ที่สองผมครับถือว่าเดือดกันไป นะฮะเอาอุ้ยยังผีเยอะจังวะนะฮะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะฮะก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้เลยนะสำหรับ Call of Duty Warzone นะฮะผมอาจจะยังไม่เก่งเท่าไหร่ก็เดี๋ยวว่าขอให้ฝึกฝีมือก่อนละกันนะวันนี้ก็สนุกมากเลยนะเกมนี้รู้สึกผมจะฆ่าไปเจ็ดคิวเลยทีเดียวนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ฮะบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ